สวัสดีค่ะทุกคนซันเลิฟอาทิติยานะคะซันเลิฟที่ร้านข้าวต้ม ชื่อว่าร้านต้องมานะคะ อยู่ในตัวเมืองชัยนาทค่ะทุกคน ร้านนี้ปิดดึกนะคะ นี่กับพี่ปุยและเฮียเจ้าของร้านนะคะ ที่น่ารักมากนะคะ ให้เมนูกับซันเลิฟและพี่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ปุยนะคะ แล้วก็เฮียเจ้าของร้านด้วยนะคะอ่ะไปดูกันค่ะทุกคนว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
5 โมงเย็นถึงตี 1
อะไรอร่อยจ๊ะ
อร่อยทุกอย่างค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
แล้วแต่ลูกค้าเลือกทาน
มีเมนูแนะนำไหมคะ
เมนูแนะนำก็จะมีไข่เจียวปูยำสามกรอบปลาหมึกคลุกฝุ่น
ค่ะ
แล้วก็ซี่โครงหมูเต้าหู้ยี้ค่ะที่ขายดีชื่อปุยค่ะ
พี่ปุย
ค่ะ มาเป็นสะใภ้ชัยนาท
อ๋อ อุ้ยเจอสะใภ้ชัยนาท
ค่ะ
โอเค พี่ปุยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปรอที่โต๊ะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เมนูนะคะที่สเลิฟกับพี่ๆสั่งไปนะคะ นี่ทุกคนก็มีไก่คั่วเค็มนะคะยำปลาสลิดนะคะ ผัดผักบุ้งขแหนงหมูกรอบนะคะ ขออภัยนะคะ ถ้าอ่านผิดนะคะ ทุกคนหรือว่าถูกก็นี่นะคะอันนี้เลยที่พี่ปุยให้มานะคะซี่โครงหมูเต้าหู้ยีนะทุกคนนี่ทุกคนค่ะอันนั้นเป็นปลาสลิดนะคะ อร่อยมาก10 10 10เลยค่ะ ทุกคนชอบมาก อันนั้นคืออร่อยมากยำปลาสลิดนะคะ อร่อยนะคะ ทุกคนอร่อยอร่อยอร่อยนะคะ ก็อีกหนึ่งร้านในตัวเมืองชัยนาทนะคะ เป็นร้านข้าวต้มนะคะ สามารถมาได้ถึงตี 1เลยนะคะ ทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่มาพูดคุยชิลและ relax นะคะ ทุกคนก็ดีมากๆเลยนะคะ กับร้านข้าวต้มในจังหวัดชัยนาทค่ะ ร้านข้าวต้มต้องมาค่ะ เจอกับสเลิฟได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบุย